สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้อากาศดีๆกำลังออกหาเลาะหาเที่ยวหาชมของสวยงามนิดหนึ่งนะคะ ตามไปชมด้วยกันค่ะ จอดรถกันเรียบร้อยค่ะ เราจะเข้าไปร้านขายดอกไม้ใหญ่ที่สุดประจำเมืองนะคะ ตามเข้าไปชมด้วยกันค่ะทุกคน ดอกไม้เมืองหนาวหามาปลูกนิดนึง แดดก็ได้ยินว่าจะ สามสี่ วันเลยทีเดียวนะคะ พออากาศดีๆผู้คนก็ดีใจนะคะ ได้ยินว่า สองสาม วันอาจจะถึง สามสิบเอ็ด องศาเลยทีเดียวค่ะ ไปพ่อใหญ่ไปมานี่มานี่อยู่นั่นแหละเข็นเข้าไปจ้า อยากได้อะไรก็หาเอาของงามๆไปปลูกที่บ้านเราค่ะ ชมไปด้วยกันค่ะทุกคนตามไปดอกไม้แห้งก็มีโซนทางนี้ค่ะ
ดอกไม้สวย
สวยมากๆ ที่จัดไว้แล้วก็มีค่ะ จะเลือกเองจัดเองก็ได้นะคะ จะเลือกแจกันเองดอกไม้เองเขาก็คิดเงินตามราคาค่ะ
Kijk hier, alleen hier uit.
เข้าไปด้านในด้วยกันค่ะ เอา
Kijk.
ร่ม ร่ม ร่มก็สวยค่ะ ดอกไม้พลาสติกดอกไม้สดของตกแต่งสวนค่ะมีหมดนะคะ ขอให้มีเงินเถอะค่ะ แบกไปตั้งตามสวนตามบ้านได้เลย ทางนี้เป็นอาหารสัตว์ของพวกกระรอกกระแตนกหนูต่างๆนะคะ อุ้ยสัตว์พวกนี้ซื้อไปตั้งตามระเบียงบ้านตามสวนได้เลยค่ะ พวกที่ไม่มีสวนก็ซื้อไปแขวนตามระเบียงก็ได้ค่ะทุกคน บ้านนกก็มีนะฮะ
Kijk.
บ้านนกค่ะทุกคนสวยมากนะคะ มีนกสารพัดชนิดค่ะ บ้านจะแตกต่างกันไปนะฮะ บางคนเขาก็ไปติดไปตั้งตามต้นไม้ตามสวนให้นกมา ได้ดูเพลินๆค่ะ วันนี้ก็คิดว่าจะไม่ซื้อเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็ถือว่าปีนี้ปลูกต้นไม้ดอกไม้ช้านิดหนึ่งอยู่ค่ะ ด้วยว่าอากาศเที่ยวขึ้นเที่ยวลง อากาศไม่เสถียรนะคะ กระถางละแปดยูโร ไม่ใช่ สามกระถางแปดเกือบเก้ายูโรก็เกือบสี่ร้อยบาทก็ว่าได้นะฮะ พาชมของงามๆนิดหนึ่งกับวันนี้ ต้นทานตะวัน หงอนไก่ โซนดอกไม้สดก็จะสวยแบบนี้ค่ะ คนก็มาเหมือนกันนะฮะ อืม ใครอยากได้กบไปตั้งตามหนองน้ำตามบ้านค่ะ เลือกเอาค่ะพ่อใหญ่จะเอาดอกอะไรคะ เพิ่มสีสันให้ระเบียงบ้านนิดนึงค่ะ โอ้ยเหมือนดอกคุณนายตื่นสายเชียวค่ะทุกคน กระถางละสามสี่ยูโรสี่สี่สิบหกแล้วกันร้อยห้าสิบแล้วกันค่ะ เลือกยากค่ะ พาหาเลาะชมของสวยงามหนึ่งวันนะคะ ตามไปรอบๆค่ะร้านใหญ่มากนะคะ สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ ทางนี้โซนของประดับนะคะ ตามสวน ใครดอกอยากได้ดอกไม้พลาสติกต้นใหญ่ๆก็มีค่ะ กระถางต่างๆก็มีค่ะ นกปลอมก็มีนะคะ พ่อใหญ่กำลังหาเลือกอยู่ค่ะ ตามเข้าไปค่ะ โซนทางนี้กระถางค่ะ ร้อยแปดพันกระถาง หลายรูปแบบค่ะ พลาสติกเอ่ย เซรามิกเอ่ย เยอะมากค่ะทุกคน ใครมีสวนใหญ่ๆดูสิคะ โขนไปตกแต่งค่ะ ราคาก็ไม่เบานะคะ แต่ละอันพันกว่าทั้งนั้นเลยตรงนี้ค่ะ รูปภาพต่างๆค่ะ ติดตามระเบียงบ้านหรือว่าตามสวนก็ได้ค่ะ ภาพพวกนี้ หาหาค่ะพ่อใหญ่คะ มีหลายชนิดก็เลือกยากนะคะ สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะทุกคน นู่นค่ะ โซนทางนี้ดอกไม้ตามสวนตามระเบียง แต่โซนด้านในดอกไม้ในบ้านนะคะ เดี๋ยวจะพาชมด้านในด้วยค่ะ พาออกมาชมด้านนอกนะคะ พวกดอกไม้ที่ปลูกตามสวนนอกบ้านนะคะ เขาก็โชว์ไว้ด้านนอกค่ะ สวยค่ะ อยู่กับเขามันก็สวยนักแลค่ะ ไปอยู่กับเราที่บ้านจะเป็นยังไงไม่รู้ ใครมานั่งโคโม่หมาอยู่นี่คะ ผู้คนก็มาหาซื้อนะคะ วันนี้เป็นวันธรรมดา ก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้าเสาร์อาทิตย์อาจจะแน่นก็ได้ค่ะ แต่ห้างใหญ่มากนะคะ สุดลูกหูลูกตามีสารพัดไม้ดอกไม้ประดับค่ะ นู่นพ่อใหญ่ก็ออกมาชมเหมือนกันนะคะ สวยมากๆ เข้ามาด้านในแล้วนะคะ ชมกันต่อไปค่ะ กำลังหาผักไปปลูกสักสองกระถางนะคะพ่อใหญ่ยกให้สองกระถางค่ะ ปีนี้สามีให้ปลูกผักนะคะทุกคน จะเอามะเขือเทศไป พริกหยวกไปดี หรือจะเอาพริกเผ็ดไปดีครับ พริกเผ็ดก็มีนะคะ เอาสักอย่างละกระถางแล้วกันค่ะ ทางนี้พืชผักสวนครัวนะคะ พอได้ชมก็ยังดี ได้กินก็ว่ากันไปค่ะ ดูสิ ใหญ่มาก ร้านใหญ่โตมโหฬารมาก ได้อะไรบ้างแล้วพ่อใหญ่ไป เข็นไป
Ja,
เข็นไป พอแล้วไป
alleen pot gewoon dan.
อย่า เข็นไปเข้าไปด้านในค่ะไปชมดอกไม้ด้านในด้วยกันสำหรับดอกไม้ในบ้านนะคะ ของขายเยอะมากมาทีไรอดซื้อไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าจะมาชมเฉยๆก็กิเลสเต้นตึบๆค่ะ โซนดอกไม้ประดับในบ้านค่ะ บ้านเราเรียกว่าดอกหน้าวัวหรือเปล่าคะ งามค่ะ ดอกไม้จริงนะคะทุกคน ส่วนทางนี้แคคตัสค่ะ กระบองเพชรเล็กนะคะทุกคนค่ะ สาวๆก็ทำงานค่ะ คนทำงานก็เยอะนะคะในนี้ อันนี้ต้นไม้จริงค่ะ โตโต้พาชมนิดหนึ่งแล้วกันนะคะ พ่อใหญ่จะออกไปรอข้างนอกแล้วค่ะ ดอกกล้วยไม้ก็มีค่ะ สวยค่ะ กล้วยไม้หลายสายพันธุ์ได้ของครบแล้วนะคะ ออกไปซื้อดินสัก สามสี่ ถุงค่ะ พาชมต้นไม้โซนตกแต่งในบ้านแล้วกัน กระถางก็สวยค่ะ โซนทางนี้เสื้อผ้าหน้าผ่อนรองเท้าบูทสำหรับใส่ทำสวนต่างๆค่ะ เขาขายครบวงจรเลยนะคะทุกคน รองเท้าแตะใส่ทำสวนทำไร่ทำนาก็ว่ากันไปรองเท้าบูทค่ะ รองเท้าบูทหนังก็มี กระเป๋าก็มีค่ะ เสื้อเอยหมวกเอยมีหมดนะคะสำหรับการทำไร่ทำสวนต่างๆ ของใช้ก็มีค่ะ ถ้วยชามแก้วหม้อแหกแตกกระโปเขาก็ขายเหมือนกันนะคะ ถือว่าของเยอะมากค่ะ สุดลูกหูลูกตาผสมผสานกันหลากหลายอย่าง ขอให้มีเงินเถอะค่ะซื้อได้ทุกอย่างจริงๆก็คือเงินนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ พ่อใหญ่ไปเอาดินนะคะเดี๋ยวจะไปดินสักสองสามถุงกัน เป็นยังไงบ้างคะวันนี้พาทุกคนชมของสวยงามนะคะห้างร้านดอกไม้ใหญ่ประจำเมืองค่ะก็หวังว่าทุกคนคงชอบกันนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ขนใส่รถเข้าไปจ้าขนใส่รถไปค่ะ